สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่กดติดตามมาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ค่อนข้างอัปเดตเร็วนะ เพราะว่าเราชาวบวกยับยับนี่หลังจากที่ผมสอนเสร็จเนี่ย บางคลิปมันทันเหตุการณ์มากเลย ถ้าใครกดติดตามเนี่ย มันจะขึ้นให้ดูแบบเร็วแล้วก็แบบทันกราฟถ้าใครมาดูย้อนหลังก็อาจจะเสียดายได้นะครับ วันนี้ทำตามสัญญาที่บอกว่าจะมาสอน Trend Following อี พี สอง ต่อจากเนื้อหาชุดเมื่อกี้ คลิปเมื่อกี้นี้ วันนี้จะใช้กราฟสดนะครับ คือจะวิเคราะห์หน้างานสดๆเลยได้เห็นกราฟจริงเลยว่าผมวิเคราะห์ยังไงบ้างนะครับ ก็จะได้เห็น trade setup ผมด้วยนะ อ่า หลายคนบอกว่าใช้ trade setup อะไร ก็จะได้เห็นตามนี้เลย trade setup ผมคือค่อนข้างมีหลายท่ามาก แต่ผมจะเลือกใช้จริงๆก็คือจะมีไม่กี่ท่าครับ ผมจะเลือกใช้จริงๆก็คือท่าที่สามารถรีด อาร์ อาร์ ได้ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม ขึ้นไป นี่คือเป็นท่าไม้ตายผมเลย ผมชอบมาก แล้ววันนี้มันจะมีไหม <laughs> เอาเป็นว่าเรามาแกะกราฟกันเลย เราจะใช้ชุดนี้นะ เราจะใช้ชุดนี้ ในการหาโครงสร้างราคาแกะกราฟกัน เป็น super bullish เลยนะครับเนี่ย เป็นเทรนขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่จุดที่จะใช้อ้างอิงในการวัดฟีโบอยู่ตรงไหนครับ จะขยายกราฟให้ดูนะ ใช้ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ จุดที่จะใช้อ้างอิงก็คืออะไร over อะไรครับ oversold ใช่ไหม เพราะว่าเราจะหาจุดที่มีนัยยะไง ไม่งั้นเราจะตีฟิโบไม่ได้นะครับ หัวใจหลักของการใช้ฟิโบคือต้องหาจุดกำเนิดเทรนให้เจอ ไม่อย่างนั้นเราจะหาแนวรับแนวต้านไม่เจอครับ กลายเป็นว่าเราจะเทรดคร่อมจังหวะไป ตอนนี้เราวัดฝั่งขาขึ้นของมันนะ ว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปเท่าไหร่ มีโอกาสนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นไปตามแนวฟิโบเป๊ะๆเสมอไปทุกทุกครั้ง มันเป็นการฝึกวางเงื่อนไขในการเข้าเทรดนะครับ ผมขอใช้สองเส้นนี้ก่อนก็พอเนาะเพราะว่า ดูแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะไกลนะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ กราฟทองคำที่พยายามทำนิวไฮอยู่อย่างนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฉะนั้นจุดอ้างอิงสองจุดนี้นะครับ นี่นะ สีดำนี่นะ เนี่ย นี่คือจุดอ้างอิงที่เราจะใช้อ้างอิงนะแล้วจุดที่เราจะทำการวิเคราะห์ก็คือชุดนี้นะครับ คนที่ชมคลิปผมนี่บางคนนี่ถอนกันบ้างหรือยังครับ คนที่เพิ่งเริ่มเนี่ยได้ถอนกันบ้างหรือยัง ฝากอย่างเดียวไม่ได้นะผมจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่ง คือมันเป็นจิตวิทยาในการเทรด สำหรับคนที่ อยากถอน ลองจินตนาการตามนะครับ สมมุติว่าเรา เราฝากอย่างเดียวพอร์ตเราแตกบ่อยมาก เราเห็นไหมจุดที่ทำให้เราพอร์ตแตก เราไปทำอะไร รู้ไหมครับ อยากเก่งต้องรู้นะว่าท่าไหนจุดไหนที่เราเข้าเทรดบ่อยที่สุดแล้วพอร์ตเราแตกบ่อยที่สุด มันจะเป็นท่าไม้ตายของเราได้เลยครับถ้าเรารู้จุดนี้นะผมฝากให้ทุกคนลองเอาไปขยี้ลองไปโฟกัสตัวเองดูว่า จุดไหนที่เราพลาดแล้วพอร์ตเราแตกแตกซ้ำๆแตกซ้ำๆแตกแล้วแตกอีกเติมแล้วเติมอีก มันจะ เป็นท่าไม้ตายเราได้ครับ แล้วเราจะไปขยี้จุดนั้นกันเอาเทคนิคที่ผมสอน เงื่อนไขที่ผมใช้เนี่ย เอาไปลองจับจุดดูแล้วเราจะมีท่าเทรดเป็นของตัวเอง ท่าไม้ตายของผมทุกๆท่าเนี่ยมันมาจากท่าที่ผมพอร์ตแตกทั้งนั้นเลยนะครับ คือผมเข้าบ่อยเมื่อก่อนผมเข้าบ่อยแล้วผมก็พอร์ตแตกบ่อยมากเพราะผมอยากรู้ไงครับว่าไอ้จุดจุดเนี้ย มันทำไมทำลายจิตใจผมได้นานแรมปีสองปีสามปี จนไม่พัฒนาไปไหนจนกระทั่งผมได้พัฒนาจุดอ่อนตรงนี้กลายเป็นจุดแข็งของผมก็เลยกลายเป็นท่าไม้ตายหลังจากนั้น ผมก็ใช้ท่านี้แหละ แล้วก็การ ควบคุมความเสี่ยงเข้าไปจับพฤติกรรมราคาฝึกวางเงื่อนไขหลังจากนั้นผมก็เริ่มถอน พอผมเริ่มถอนแล้วผมก็จะมีความมั่นใจในจุดที่ผมเข้าผมเริ่มโฟกัสจุดเข้าที่ได้กำไรบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า ทำให้ผมถอนบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนี่แหละครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเทคนิคนี้ได้ผลจริงๆทำไมเรายังตามหาระบบไม่เจอเพราะเรายังไม่ไปโฟกัสจุดอ่อนครับ เราพยายามที่จะหาท่าใหม่ๆท่าใหม่ๆท่าใหม่ๆเพื่อที่จะ ให้ได้กำไรเลยแต่เรายังไม่ไป สนใจจุดอ่อนภายในตัวเรา เพราะว่าท่าเทรดแต่ละท่าเนี่ยจุดที่เราเข้าแต่ละจุดเนี่ย มันเป็นจุดบอดในใจเรา ต่อให้เราไปเอาเทคนิคใหม่มาใส่แล้วมันใช้ไม่ได้เรื่อง มันก็จะกลับมาเข้าลูปเดิม วนซ้ำๆ แต่ถ้าเราโฟกัสจุดที่เราพลาด แล้วเราจะสามารถหาจอกศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเจอ แล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มบวกยับยับครับ นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา <laughs> วันนี้ไม่ไม่ได้เทคนิคเทรดแต่ได้จิตวิทยาการเทรดไปก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะ เพราะว่าไอ้ย่อแล้วทิ้งเนี่ยมันมันหาใน super bullish ไม่เจอเลยอะ trend trend แบบ super bullish แบบเนี้ยไม่เจอเลย มันมันมีแต่ย่อแล้วไปต่อย่อแล้วไปต่อย่อแล้วเก็บแรงไปต่อ มันไม่มีย่อแล้วทิ้งให้เจอเลย นอกจากเราจะเข้าไปดูในเทรนฝั่งขาลงตัวนั้นน่ะ มันมีแน่นอน แต่เหตุการณ์ตอนนี้มันมันเป็นเทรนผมก็เลยอยากที่จะให้ทุกคนแบบบวกยับยับก็คือสามารถทำกำไรได้นะ คนที่ติดตามคลิปผมดูคลิปผมเนี่ยผมอยากให้ทุกคนบวก อยากให้ทุกคนได้ถอน เพราะเราจะรู้จักวิธีการเทรดที่ถูกต้อง ผมจะกลับไปสอนอีกครั้งก็ต่อเมื่อมันมันมีdowntrend ชัดเจน ให้ผมสอน ผมก็ถึงจะเข้าไปสอน เพราะว่าผมจะสอนหน้า sell ตอนนี้คือหน้า buy ผมก็อยากให้ทุกคนทันเหตุการณ์นะ มา พูดเยอะละ <laughs> พาลุยเลยดีกว่า ตอนนี้เมื่อกี้นี้เราได้ เราได้เส้นฟิโบฝั่งแรงขึ้นแล้วนะ อ่า ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่เนาะ หลังจากนั้นเรามาดูซิว่า โอ้โห ตั้งกี่จุดเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย ตั้งสองหมื่นจุด คือมันเยอะ ผมอยากให้ทุกคนเห็นใกล้ๆนี้ก่อน ก็ต้องทำยังไง เข้าไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เอาเป็นว่า อี พี สอง ที่บอกว่าจะสอนขอเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันไม่มีจริงๆ ผมพยายามหาละ มันไม่มีชุดทิ้งเลย มันมีแต่ชุดไปต่อ ฉะนั้นผมก็จะสอนการไปต่อนะครับ ก็คือคลิปนี้อาจจะเป็นจิตวิทยาในการเทรด แล้วก็การหาท่าไม้ตายของตัวเองนะ เอาเทคนิคที่ผมสอนเนี่ย เอาไปโฟกัสจุดอ่อนของตัวเองดู แล้วมันจะทำให้เราเติบโตแบบยั่งยืนครับ หลังจากนั้นมีจุดไหนให้เราดู overbought oversold อีกไหม นอกจากตัวข้างล่างเมื่อกี้นี้ ใน time frame สามสิบ นาทีไม่มีนะ อ่า เข้าไปดูใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ทุกคนจะได้เห็นเทรด setup แบบการทำงานแบบเร็วๆ แบบ real time ว่าเหตุการณ์กำลังจะเกิดขึ้นแล้วผมแกะกราฟยังไง ชุดนี้ได้ไหม ชุดนี้มีไหม ชุดนี้ทำ over อะไร overbought นะ แล้วมี oversold ด้วยนะ ชุดนี้นะ ฉะนั้นลบกรอบนี้ทิ้งไปก่อน เราจะมาโฟกัสจุดนี้กัน ผมว่าทุกคนถ้าดูคลิปนี้จบทุกคนจะโฟกัส จะโฟกัสท่าเทรดเป็นนะ แล้วก็จะเริ่มวางเงื่อนไขการเทรดเก่งขึ้น มี trade setup ของตัวเอง อ่า อาจจะยังไม่เชี่ยวชาญ แต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนฝึกบ่อยๆ ทุกคนจะเชี่ยวชาญครับ อืม มันเป็นเทรนแบบแรงมากเลย ต้องเอา time frame ที่เล็กลงกว่านี้นะ มีไหม มี overbought oversold ไหม ตรงนี้มี bought นะ แล้วก็มี sold ด้วย โอเค ได้ชุดนี้แล้วครับ ได้ชุดนี้ละ ใน time frame ห้านาทีนะ อุ้ย เถื่อนมากเลยวันนี้ เรา <laughs> โอเค ชุดนี้นะ ชุดนี้ใน time frame ห้านาทีนะ ถ้าใช้ ห้า นาทีก็ต้อง ห้า นาทีนะครับ อย่าเอาไปเล่น ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาทีไม่เอานะครับ ถ้าดู ห้า นาทีก็คือต้องใช้ ห้า ห้า นาทีก็สุดเส้นฟิโบไปแล้วเรียบร้อย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ในเมื่อมันสุด แล้วก็ตีไว้ ตีไว้ก่อน ตีไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปแกะอีก ใน time frame ห้า นาทีนี้ก็สุดไปแล้ว จุดที่เราจะใช้โฟกัสในการหารอบถัดไปมีอีกไหม มีอีกไหม ถ้าคนติดตามคลิปผมเนี่ย ต้อง ต้องรู้นะว่าผมจะใช้จุดไหนเป็นการเข้าอีก เข้าหาอีกนะ จำเรื่อง trend line ได้ไหม จำเรื่อง trend line ได้ไหมครับ trend line trend line ชนตรงนี้นะ trend line ชนตรงนี้นะ มีนัยยะนะครับ อ่า มีนัยยะเอาไงดีครับ ตีกรอบครับ ตีกรอบไปเลย หลังจากตีกรอบแล้วทำยังไงอีกครับ จับฟิโบยัดเลยครับ นี่คือเทรดแบบเรียลไทม์เลยนะเนี่ย โอ้โห ห้านาทีก็สุดอีกครับชุดนี้ ชุดนี้สุดอีกแล้ว แล้วจะมีจุดให้เราเล่นไหมเนี่ย ถ้าใครยังไม่ชำนาญหรือว่ายังไม่มีท่าเทรด setup ดีๆเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าทำแบบนี้นะ ถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์มากพอทำแบบนี้นี่ มีโอกาสโดนตลาดเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง ได้ง่ายๆเลย แล้วเราจะก็จะคอยตามอารมณ์ตลาด มันทำให้พอร์ตเราเสียหายนะ ตรงนี้มี breakout สองชุดนะครับ ตรงนี้มี breakout สองชุดนะ ชุดนี้ทะลุขึ้นไปย่อกลับลงมาไปต่อ แปลว่าชุดนี้มีอีก ถ้าดูใน time frame หนึ่งนาทีมีอีกนะเนี่ย ซ้อนกันเลยแปลว่าจุด จุดนี้มีนัยยะนะ มีนัยยะนะเนี่ย สองกรอบเนี้ย มีโอกาสย่อลงมาแล้วก็ไปต่อแบบแรงๆเลย หรืออาจจะไปต่อแล้วไม่ย่อละ มีอีกไหม มีตรงไหนให้เราตีเส้นฟิโบอีกไหม จุดนี้ได้ไหม ได้อยู่นิดนึงนะ แต่เป็นการไล่ราคาอันตรายมากเลยนะ จุดนี้ อันตรายนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะ scalping อ่า ถ้าเราอยากจะ scalping เราทำได้ไหม ได้นะครับ นี่มีจุดให้เราดูแล้วไม่แนะนำให้ทำตามนะ เอ้ย ไม่แนะนำให้ ให้ใช้เทรด setup นี้เทรดนะ ไม่ให้เอาไปใช้งานนะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชำนาญแล้ว ผมไม่อยากให้ทุกคนแบบโดนตลาดเหวี่ยงและพอร์ตแตก คือกราฟตอนนี้มันกำลังจะทำให้เราฮึกเหิมนะ เอาตรงๆเลยคือมันกำลังจะทำให้เราแบบรู้สึกฮึกเหิม แล้วก็อยากอยากจะ follow ตามจังเลย เนี่ย ถ้าเรารู้ทันกราฟ เรารู้ทันอารมณ์ตัวเอง เราจะมีแผนการเทรดครับ จุดที่เหลืออยู่สีดำนี้นะ แล้วก็จุดนี้นะ นี่คือกรอบที่เราจะใช้วางแผนนะ อ่า นี่คือกรอบที่เราจะใช้วางแผน โครงสร้างราคาทำโอทำอะไร บี โอ เอส บี โอ เอส บี โอ เอส ขึ้นตลอดเลย Break of structure ไงครับ เนี่ย Break of structure ทำลายโครงสร้าง ทำลายโครงสร้างชุดนี้ แล้วทำยังไงดี ถ้าเราเราคันมือแล้ว แล้วเรารู้ target แล้วเนี่ย target มันเหลือตรงเนี้ย มันมีโอกาสไหม ทำยังไงครับ หา overbought oversold ครับ ดู overbought oversold มีไหม มีนะ เจอละ ถ้ามีแล้วทำยังไง จุดนี้นะครับ ประกอบท่าเทรดให้ทุกคนแล้วนะเนี่ย วันนี้ Volume Profile จับไปในกรอบที่มัน break volume กองอยู่ตรงนี้นะครับ volume กองอยู่ตรงนี้ ใน Time Frame ห้า นาที มี volume กองอยู่ ได้เส้นแล้วก็ลบทิ้งครับ เส้นข้างล่างนี้นะครับ โอ้ยทำไมดูเหมือนว่ามันจะห่างไกลจังเลย ถ้าคนคันไม้คันมือแล้วอยากเทรดได้ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดมาเจอกราฟแบบนี้ทุกคนอยากทำยังไง นี่มัน time frame ห้านาทีแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ในจุดข้างล่างเนี่ย ไม่แนะนำให้ไปไล่ราคานะครับ เพราะอะไร volume ใน time frame ห้านาทีมันกองอยู่ข้างล่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยมันกองอยู่ breakout ชุดนี้นะ อันตรายมากเลยนะครับ ใคร follow buy ไม่ระวังนี่ติดดอยได้นะครับเนี่ย หรือลงมากิน เอส แอล ได้สบายๆเลย อืม ทำยังไงดีครับ ทำยังไงดี ถ้าสมมติอยากเทรด อยากเทรดทำยังไงเอ่ย ฝึกคิดตามก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเอาหน้าเทรดให้ดูว่าถ้าเป็นผมผมจะทำยังไง คือตอนนี้เราเห็น target ที่เหลือข้างบนแล้วเนี่ย เราจะเข้าไปดูใน time frame หนึ่งนาที นี่แหละครับ หายนะกำลังจะเข้ามา นี่ผมต้องพูดอย่างนี้เลยนะว่าถ้าไม่แน่จริงอย่าอย่าไปใช้เลยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่นี่ผมแนะนำเลย ตีมือหักเลยนะครับเนี่ย <laughs> เราจะวัด volume ในกรอบ breakout นี้ จ้าเอ๋ เราเจอแล้วครับ เราเจอ volume profile ข้างล่างนี้ไง มี volume ตรงนี้ แล้วราคามันขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะทันไหม ทันไหมครับ เห็นอะไรตรงนี้อีกไหม มี breakout อีกหนึ่งชุดนะเนี่ย มี breakout หนึ่งชุดครับ ป๊าบ เข้าให้ แต่ราคาก็ไปไกลแล้ว ทำยังไงครับ นั่งมองตาปริบๆนะครับ วิธีการเทรด ก็คือไม่ได้แล้วครับ เราพลาดละ เราไม่ทัน แต่คนที่ เขามาตรงนี้เข้าตรงนี้เนี่ย คือเขาทัน รวมกระทั่งผมด้วยนะ รวมกระทั่งผมด้วย ผมมีจุดออเดอร์จุดนี้ด้วยนะครับ ผมมีออเดอร์นี้ด้วยนะ ผมเก็บไว้หนึ่งไม้เนี่ย แล้วผมมา ที พี ตรงนี้แหละ เนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะโดน ที พี ผมไปละ ระหว่างที่สอนนะ ผมไม่ได้ตั้งไปเป้าหมายเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนให้ชนนี้นะ จำได้ไหมเทคนิคที่ผมสอน การชั่งน้ำหนักวัดอัตราส่วน เราจะได้ไม่ต้องคาดหวังอะไรแบบเพ้อเจ้อ ป้าบ ผมทำแบบนี้เลย ผมกาง แล้วก็ออกตรงนี้ อัตราความเสี่ยงของผม ศูนย์จุดสองสาม ผลตอบแทนผม ศูนย์จุดห้าเก้า แปลว่าออเดอร์นี้ผมได้ ผมได้อะไร อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ก็คือเข้าเกณฑ์ผมแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่แหละครับ เทคนิคที่ผมใช้ทำบ่อยๆเนี่ย มันเป็นท่าที่ผมเคยเจ็บมาแล้วนับต่อนับ นับครั้งไม่ถ้วน มันถูกพัฒนาให้กลายเป็นจุดแข็ง คนที่ชมคลิปนี้อยู่ไปฝึกนะครับ ไปฝึกแกะ ฝึกมองครับ ผมสอนยังไงเอาไปประยุกต์ใช้เลยครับ ผมรับรองทุกคนบวกยับยับแน่นอน เดี๋ยวผมจะเคลมภาพนี้ให้